รักลูกรักเมีย รักเดียวใจเดียว มันจะทำให้ผู้ฟังเนี่ยเขาขำถ้าขำไม่ออกหัวเราะไม่ได้นะครับในงานศพเนี่ยเป็นงานเศร้า อ่ายี่สิบห้าย้ายไปโรงเรียนฮอรฮูกอย่างนี้สามวันไม่ได้เผาแล้วครับมันมากเกินไป แบบที่เก้ากับแบบที่สิบนี้ จะ เน้นไปทางผู้หญิง เลือกใช้กับผู้หญิงโดยเฉพาะ ให้เป็นเสาหลักครอบครัว วางตัวเหมาะสม สังคมก็เกื้อกูลค้ำจุนพระศาสนา ขอพระไตรรัตนามาบันดล ให้สุขล้นอยู่ลิบๆทิพย์วิมานเธอไปเปิดดูโลงดูสิใช่พ่อมึงไหมประวัติดีเหลือเกิน สวัสดีครับ ผมทองสุขมันตาทร วันนี้ จะมาพูดเรื่อง การเขียนประวัติผู้วายชน รวมถึงตัวอย่างการอ่าน แบบที่มีคำคมคำคล้องจองและแทรกกลอนในประวัติด้วย การเขียนประวัติผู้วายชนนั้นให้เขียนตามหลักสามัญสำนึก คือเกิดก่อน ค่อยเรียนหนังสือ เรียนหนังสือแล้วค่อยแต่งงาน แต่งงานแล้วค่อยมีลูก ถ้ายังไม่พูดเรื่องการแต่งงานอย่าเพิ่งไปพูดเรื่องการมีลูกนะมันข้ามขั้นตอน หัวข้อแรกจะต้องเขียนคือชาติกำเนิดอันนี้ไม่ยากเกิดเมื่อไรเป็นลูกของใครมีพี่น้อง ร่วมท้องกี่คน หัวข้อที่สองเรื่องการศึกษาเล่าเรียนเอามาเฉพาะสำคัญสำคัญประมาณสามพศ จบประถมศึกษาที่ไหนมัธยมศึกษาที่ไหนปริญญาตรีปริญญาตรีที่ไหน แล้วก็ อย่าไปเขียนละเอียดว่า จบป สี่ จบป หก แล้วก็จบม สาม จบม หก จนไปเรื่อยๆจนถึงปริญญาตรีอันนี้มันหลายบรรทัด เอามาเพียงสามพศที่สำคัญก็พอ ส่วนวุฒิที่เขาจบปริญญาตรีนั้น ก็อ่านให้มันถูก บางวุฒิ ก็อ่านง่ายเช่นครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ แต่บางวุฒิก็อ่านยากเช่นแพทยศาสตร์ เภสัชศาสตร์ ผมเห็นพิธีกรตามหมู่บ้านคนหนึ่ง อ่านวุฒิครูปกส อ่านว่าปจุดกจุดสจุดนี่ไม่น่ามาเป็นพิธีกรเลยนะแบบนี้นะ แล้วบางคนก็อ่านว่าปกสต้นปกสเตี้ย เพราะมีอีกวุฒิที่สูงขึ้นเรียกว่าปกสสูง คำว่าต้นกับเตี้ยเนี่ยไม่ต้องอ่าน เป็นคำที่แถมมาแบบ ภาษากันเอง ก็ควรจะระบุวิชาเอกของปริญญาตรีให้ แสดงถึงตัวตนของผู้วายชนได้นะครับ หัวข้อที่สาม การสมรสหรือชีวิตครอบครัว ก็บอกว่าแต่งงานกับใครเมื่อไร มีลูกกี่คนบอกมาหนึ่งสองสามทำงานที่ไหนอย่างไร นะครับแต่ไม่ละเอียดนะ ไม่ละเอียดถึงขนาดว่า ลูกคนที่หนึ่ง จบ แพทย์จากศิริราชแล้วไปต่อปริญญาโทที่อเมริกา แล้วก็ต่อด็อกเตอร์ได้ด็อกเตอร์สามสาขาเป็นหมอผ่าตัดที่โด่งดัง ในลอสแอนเจลิสโอ้ยอย่างนี้ มันไม่ใช่ประวัติผู้วายชนแล้วเป็นประวัติลูกชายวันนี้พ่อเขาตายนะ ลูกชายยังไม่ตายนะ ถ้าอยากอ่านละเอียดอย่างนี้ ให้ไปอ่านตอนลูกชายคนนั้นเขาตายซะก่อน นะครับนี่ให้มันรู้กันบ้างว่าใครเป็นใคร อย่าไปออกนอกประเด็น ในเรื่องชีวิตสมรสและครอบครัวนี้ก็มีความวุ่นวายอยู่บ้างบางคนมีภรรยาหลายคนแต่งหลายครั้ง ก็อ่านได้ถ้าถูกกฎหมาย หรือว่าไม่เสียหาย ไม่ทำลายเกียรติใคร ไม่ทำลายเกียรติใคร แล้วก็ อย่าใช้คำว่าอนุภรรยา ใช้ว่าแต่งงานครั้งที่สอง หรือว่าสมรสครั้งที่สองกับนางกอ ลูกๆก็อย่าไปเรียกเขาว่า ใครเป็นลูกเมียหลวงใครเป็นลูกเมียน้อยอย่าไปพูด คือหลักการของพิธีกรเนี่ยก็ต้องให้เกียรติทุกคน แม้แต่ภรรยาคนแรกที่หย่าไปแล้ว วันเผานี่ก็มานะพาลูกมาสามคน นี่ แม้แต่คำว่าหย่าก็พูดไม่ได้ ก็อาจจะบอกว่าภรรยาคนที่หนึ่งหรือภรรยาคนแรกก็ว่าไป ถ้าผู้วายชนเจ้าชู้มากๆคนเขารู้กันทั่วไปก็อย่าไปเขียนอะไรที่มันเกินพอดี รักลูกรักเมีย รักเดียวใจเดียว มันจะทำให้ผู้ฟังเนี่ยเขาขำถ้าขำไม่ออกหัวเราะไม่ได้นะครับในงานศพเนี่ยเป็นงานเศร้า อ่าแล้วภรรยาคนตายก็จะไปกระซิบลูกชายว่าไอ้นาย ไปเปิดดูโลงดูสิใช่พ่อมึงไหมประวัติดีเหลือเกิน หัวข้อที่สี่เรื่องการทำงานและเรื่องการประกอบอาชีพนะครับนี่ก็เหมือนกันเอามาย่อๆถ้าเป็นเกษตรกรหรือทำมาค้าขายก็ เขียนบรรยายชื่นชมความสำเร็จนิดๆหน่อยๆเพราะเราใช้คำว่าประวัติสังเขป ไม่ใช่ประวัติละเอียด ถ้าเป็นข้าราชการก็เอามาเฉพาะช่วงสำคัญ ไม่ใช่ว่าเอามาทุกการย้าย สองพันร้อยสิบสี่ บรรจุเป็นครูที่โรงเรียนก สองพันร้อยสิบเจ็ด ย้ายไปโรงเรียนข สองพันร้อยยี่สิบ ย้ายไปโรงเรียนคอละคัง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ย้ายไปโรงเรียนฮอนฮูก อย่างนี้ สามวันไม่ได้เผาแล้วครับ มันมากเกินไป เอามาเฉพาะช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญ เช่นจากครูเป็นผอ.จากผอ.มาเป็นรองผอ.เขตนี่สมมุตินะ แล้วก็มาเน้นตำแหน่งก่อนเกษียณอายุราชการ หรือว่าตำแหน่งในตอนที่ถึงแก่กรรม นี้เป็นการเอามาแบบย่อๆนะครับ ถ้ามีรางวัลดีเด่น ก็หยิบยกมาเฉพาะเด่นๆระดับจังหวัดระดับประเทศ อย่าเอามาทั้งหมด ระดับอบต.ระดับกลุ่มโรงเรียน อย่างเนี้ย อ่านสามวันไม่จบ เพราะว่าเดี๋ยวนี้รางวัลมันเยอะ ปริ้นออกมาจากคอมพิวเตอร์ มอบให้กันได้เยอะแยะเลย นะครับ ถ้ามีเครื่องราชอิสริยาภรณ์ก็อ่านให้มันถูก ที่มีปัญหาอยู่ก็คือ จม อย่าอ่านว่าจตุละถาพรมงกุฎไทย ให้อ่านว่าจัตุละ ถาพรมงกุฎไทย นึกถึงชื่ออำเภอจัตุรัส จชก็ จัตุระถาพรช้างเผือก ตม อย่าอ่านว่าตริ ตาพรมงกุฎไทย ให้อ่านว่าตริตาพรนะมงกุฎไทย ตชให้อ่านว่าตริตาพรช้างเผือก อย่าอ่านว่าตริตาพร อันนี้คือเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อีกประเภทหนึ่ง คือเหรียญราชอิสริยาภรณ์ เหรียญราชอิสริยาภรณ์เนี่ย ต่างหากนะครับ เช่นเหรียญลูกเสือ เหรียญกาชาด เราอย่าไปเหมารวมว่าเป็นเครื่องราชนะ เป็นเหรียญราชอิสริยาภรณ์ เหรียญจักรพรรดิมาลา นี่ก็เป็นเหรียญราชอิสริยาภรณ์ ก็ไม่ต้องเขียน เพราะจักรพรรดิมาลาเนี่ย ผู้ที่มีอายุราชการ ยี่สิบห้า ปี จะได้รับพระราชทานทุกท่าน ไม่แปลก ไม่ต้องมาเขียนก็ได้ หัวข้อที่ห้า เป็นเรื่องสำคัญ คือหมวดคุณงามความดี หมวดเกียรติคุณ ข้อนี้อย่าเขียนวกวน ให้ตั้งเป็นหมวดหมวด แล้วยกตัวอย่างประกอบ จะได้ไม่วกวนสับสน ดังตัวอย่างที่จะอ่านให้ฟังวันนี้นะครับ ผมได้จัดหมวดหมู่กลุ่มคุณงามความดีของผู้วายชน เป็นคำคล้องจอง เป็นเสาหลักครอบครัว วางตัวเหมาะสม สังคมก็เกื้อกูล ค้ำจุนพระศาสนา เมื่อได้หมวดหมู่คุณงามความดีอย่างนี้แล้วก็เขียน หรือบรรยายประกอบ ทั้งหมดก็อย่าให้เกิน สี่ห้านาทีนะครับ วันนี้ จะ มีเสนอให้ท่านนำไปประยุกต์ให้เข้ากับบุคลิกภาพของผู้วายชน สิบแบบ ลองเอาไปใช้ดู ประยุกต์ดูเผื่อใช้ได้นะครับแบบที่หนึ่ง เป็นเสาหลักครอบครัววางตัวเหมาะสมสังคมก็เกื้อกูล คำจุนพระศาสนา แบบที่สองใจบุญสนทาน การงานก็ขยันมนุษยสัมพันธ์เป็นเลิศ แบบที่สาม โอบอ้อมอารีวจีไพเราะสงเคราะห์ผู้คนวางตนให้พอดี แบบที่สี่ เป็นบุคคลตัวอย่างเสริมสร้างไมตรี ยินดีแบ่งปันยึดมั่นพระศาสนา แบบที่ห้า ถือสัจจะใจจริง แกร่งยิ่งดังเหล็กกล้า ต่อสู้มาด้วยอดทน มากล้นด้วยศีลทาน แบบที่หก ขยันหารักษาดีมีกัลยาณมิตรใช้ชีวิตพอเพียง แบบที่ห้ากับแบบที่หกนี้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต่อสู้ชีวิตมาด้วยความยากลำบาก แล้วมาประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะด้านการ งานการสร้างฐานะ เหมาะมากครับแบบที่ห้าที่หก แบบที่เจ็ด มีน้ำใจไมตรี มีวิสัยทัศน์ไกล ใฝ่ใจพัฒนานำประชาร่วมใจ แบบที่แปดตั้งใจจริงอิงธรรมาภิบาล ประสานทุกฝ่ายใส่ใจประชาชน แบบที่เจ็ดกับแบบที่แปดนี้เหมาะสำหรับ ผู้นำท้องถิ่น ข้าราชการ หรือว่านักการเมือง นะครับแบบที่เก้า กุลสตรีศรีศักดิ์ เป็นที่รักปวงชน วางตนเรียบง่ายใฝ่ใจพระศาสนา แบบที่สิบ แบบอย่างแม่ศรีเรือน ภาคเพียรการงานอ่อนหวานนอบน้อม เพียบพร้อมคุณธรรม แบบที่เก้ากับแบบที่สิบนี้ จะ เน้นไปทางผู้หญิง เลือกใช้กับผู้หญิงโดยเฉพาะ ให้สังเกตนะครับ ทุกแบบจะต้องมีคำว่า คุณธรรมหรือว่าศาสนาเพราะอะไรครับ เพราะผู้วายชนนั้น หลังจากอายุหกสิบ ส่วนใหญ่จะเข้าวัดเข้าวาปฏิบัติธรรม แล้วก็ในตอนที่จะ ไว้อาลัย ก็มักจะมีการส่งดวงวิญญาณไปสู่สวรรค์ใช่ไหม ถ้าเราไม่กล่าวถึงคุณงามความดี ไม่กล่าวถึงบุญกุศล จะไปส่งสู่สวรรค์ได้อย่างไร มันผิดหลักสามัญสำนึกที่ผมได้กล่าวไปเบื้องต้น นะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการอ่านเพื่อให้เป็นแบบอย่าง การอ่านในวันนี้จะมีคำกลอน แทรกเข้ามา คำกลอนส่วนหนึ่งก็จะมาจากหนังสือเล่มนี้ ที่เรียกว่ารวมภาษิตข้อคิดคำคม ซึ่ง มีตั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดหน้า แล้วก็มีคำกลอนงานศพอยู่ในเล่มนี้ด้วย ครับ นะครับต่อไปเป็นการอ่านนะครับ สมผมจะอ่านเฉพาะช่วง คุณงามความดีและวาระสุดท้ายของชีวิตเนื่องจากหัวข้อต้นๆเช่นการเกิดการเรียนหนังสือนั้นมันไม่เหมือนกัน คุณพ่อทองมาการจันดา เป็นบุคคลที่เป็นแบบอย่างในหลายๆด้าน เช่นเป็นเสาหลักครอบครัว วางตัวเหมาะสม สังคมก็เกื้อกูลค้ำจุนพระศาสนา ที่ว่าเป็นเสาหลักครอบครัวนั้น เห็นได้ชัดจากการที่ท่านเป็นคนขยันขันแข็ง สร้างฐานะ มีชีวิตเป็นอยู่ที่ดี สมดัง คำที่นักปราชญ์กล่าวไว้ว่าขยันหารักษาดีมีกัลยาณมิตรมีชีวิตที่พอเพียง ท่านได้ ส่งลูกหลานเรียนหนังสือจบปริญญาตรี จนมีการมีงานทำเป็นหลักมั่นคงทุกคน สมควรเป็นแบบอย่างได้ ส่วนที่ว่าวางตัวเหมาะสมนั้น ชัดเจนมากเพราะทุกท่านจะทราบดีว่า คุณพ่อทองมา คบหาง่ายใส่ใจทุกระดับ ผู้บังคับบัญชาก็พวกพ้องลูกน้องก็มิตรสหาย ท่านเข้าสังคมได้ทุกระดับ แม้กับภารโรงและชาวบ้านผู้ปกครองท่านก็ให้ความสำคัญ ท่านถือหลักการว่า ผูกน้ำใดไหนเล่าเท่าน้ำจิต ผูกน้ำมิตรมากแม้นแสนสุขี ผูกน้ำคำเจรจา ค่อยพาที ผูกไมตรีภักดีได้ดังใจจง ผู้ที่เป็นมิตรสหาย และผู้ใกล้ชิดคุณพ่อทองมา จะมีความรู้สึกอย่างเดียวกันทำนองว่า อบอุ่นเมื่ออยู่ใกล้ วางใจเมื่อได้รู้จัก สบายใจยามได้ทักสุขใจนักยามได้เจอ สำหรับเรื่องสังคมก็เกื้อกูลนั้น เป็นที่ประจักษ์ชัดต่อสายตาผู้คน ท่านเป็นผู้บริหารที่เสียสละ บริจาคเงินสร้างอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนบ้านปากกลายเป็นเบื้องต้น หนึ่งแสนบาท บริจาควัสดุอุปกรณ์การศึกษา วัสดุอุปกรณ์การกีฬาอีกมากมาย มอบแก่โรงเรียนบ้านปากกลาย รวมถึงเป็นผู้นำชุมชนปลูกป่า และรักษาสิ่งแวดล้อม รวมถึงการพัฒนาชุมชนอื่นๆอีกมากมายเกินกว่าที่จะนำมาบรรยายได้ทั้งหมด และที่สำคัญ ท่านก็ได้ทำนุบำรุงพระศาสนา บริจาคเงินสร้างศาลาการประเรียนวัดบ้านปากลาย อุปถัมภ์บำรุงพระสงฆ์สามเณร ประพฤติตนเป็นอุบาสกเข้าใกล้พระศาสนา เราจะสังเกตเห็นว่าท่านเป็นผู้ตั้งใจมั่น ตั้งใจปฏิบัติธรรมในโอกาสต่างๆเสมอมา บุญกุศลผลทานท่านเพียรสร้าง เพิ่มหนทางทอถักสู่มรรคผล ก้าวสู่ธรรมล้ำลึกฝึกจิตตน บันดาลดลผลส่งให้ท่านไปดี วาระสุดท้ายแห่งชีวิต คุณพ่อทองมา ซึ่งเคยเป็นผู้มีสุขภาพดีตลอดมา ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา รู้สึกว่าปวดท้องบ่อย และเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ท่านมีอาการปวดท้องรุนแรง ลูกนำส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา นอนพักรักษาตัวอยู่หลายสัปดาห์ อาการก็ไม่ดีขึ้น หมอวินิจฉัยแล้วว่าเป็นมะเร็งที่ลำไส้ใหญ่ หมอและพยาบาลก็ได้พยายามเต็มที่ในการที่จะเยียวยารักษาให้ดีที่สุด คุณพ่อมีอาการทรุดลงตามลำดับ คงรู้ตัวและเข้าใจว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณพ่อมีสีหน้าเรียบเฉย ปล่อยวาง ไม่คร่ำครวญ ท่านอยู่กับลมหายใจที่แผ่วเบาลงไปทุกทีทุกที เหมือนกับว่าคุณพ่อคงรำลึกถึงคุณพระรัตนตรัย เหมือนที่เคยกระทำมาตลอดชีวิต แม้ร่างกายมิวายโศกโรครุมเร้า แต่ใจดั่งเทพเจ้าเข้ารักษา แม้สุขภาพร่างกายจะโรยรา แต่ใจดังเหล็กกล้าพาอดทน และแล้วพญามัจจุราชก็ได้มาพรากชีวิตของพ่อไป เมื่อวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกา สิริอายุได้ แปดสิบ ปี คงเหลือไว้แต่ความเศร้าโศกเสียใจให้ลูกหลานญาติมิตรอาลัยอาวรณ์สุดประมาณ เคยมีพ่อปรึกษาก่อนหน้านี้ พ่อคอยชี้ช่องทางสว่างให้ จนลูกมีที่พึ่งถึงเส้นชัย ด้วยแรงใจของพ่อก่อเกื้อมา แต่วันนี้ถึงครามาสิ้นพ่อ รันทดท้อเศร้าส้อยละห้อยหา ดังหดหู่อยู่ในไพรพนา เช่นนกกาจากคอนเรือนนอนตน ขอวิญญาณบิดาผู้ลาลับ สุขอยู่กับสุคติวิบูลย์ผล ขอพระไตรรัตนามาบันดล ให้สุขล้นอยู่ลิบลิบทิพวิมานเทิน เมื่อประวัติจบแล้วต่อไปก็เป็นขั้นตอนของพิธีกรที่จะนำไปสู่การไว้อาลัยนะครับ แล้วสำหรับท่านที่ฟังผมเป็นครั้งแรก ก็จะขอแนะนำผลงานของผม ที่มีหนังสือเผยแพร่สำหรับการพัฒนาตนเองอยู่ห้าเล่ม ซึ่งจะแนะนำดังต่อไปนี้นะครับ เล่มแรกชื่อว่าศิลปะการพูดและการเป็นพิธีกร หรืออีกชื่อหนึ่งว่าคัมภีร์พิธีกรห้ามิติ ในเล่มนี้จะจะมีครบเครื่อง เริ่มต้นจากด้านการพูดการใช้ภาษา ถ้าพูดผิดก็เป็นการลดระดับตัวเอง มีครูคนหนึ่งเคยสอนเด็กว่าไทยธรรมนี่ให้อ่านว่าเขาสอนเด็กว่าอ่านไทยธรรม ครูคนหนึ่งกล่าวคำถวายแทนที่จะบอกว่าอิมานิไปกล่าวว่าอิมินา เนี่ยมันน่าอายไม่ออกสื่อด้วย มิติที่สองคือมิติในด้านศาสนา เรื่องศาสนพิธีนี่วางพื้นฐานให้เพียบเลยในหนังสือเล่มนี้ ยี่สิบกว่าหน้าเริ่มจากการจัดทำบุญทำกุศลงานมงคลอวมงคลการใช้ด้ายสายสิญจน์การอัญเชิญพระพุทธรูป เพื่อให้พิธีกรได้มีความรู้พื้นฐานก่อน แล้วจึงไปถึงเรื่องอาราธนา อาราธนาอะไร มีวิธีการท่องจำอย่างไรไม่ให้ผิดนะครับ นี่คือมิติทางด้านศาสนา มิติที่สามคือมิติด้านระเบียบประเพณีวัฒนธรรม เอามาให้ท่านได้ดูเลย พิธีพุทธาภิเษกมงคลสมรสอย่างเงี้ย กฐินพระราชทาน แม้แต่ความเชื่อของคนไทยที่ว่าเวลาวางศิลาฤกษ์เวลาประกอบพิธีที่เป็นมงคลจะหันหน้าไปทางทิศไหน ก็เอามาไว้ในเล่มนี้เป็นเรื่องของประเพณีวัฒนธรรม มิติทางสำนักพระราชวัง เรื่องเครื่องทองน้อยธูปเทียนแพ เรื่อง การเปิดกลวยการวางพานพุ่มอะไรต่างๆเหล่านี้ มีมากมาย นะครับ มิติสุดท้ายคือมิติ ในด้าน ระเบียบราชการ การเป็นพิธีกรนั้นถ้าจะให้เรียบร้อยต้องพยายาม จัดแบบราชการ หรือว่า ใกล้เคียง แม้แต่เวลาพูดบางที คำพูดบางคำไม่ใช่ราชการอย่างคำว่าคุณนายเนี่ย ไม่เป็นภาษาราชการ ต้องเรียกว่าภริยาหรือภรรยาตามฐานะ วิธีการจัดงานของราชการเขาจะมี ระเบียบแบบแผนที่เป็นชัดเจนเช่นที่กรวดน้ำ ที่จะเอามาวางนี่ต้องเช็คก่อนว่ามีน้ำจริงไหม เวลาเดินไปถวายจตุปัจจัยธรรมเขาก็มีวิธีการที่จะให้ทั้งเก้าท่าน เดินไปพร้อมกัน ยกถวายพร้อมกัน ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอออกมาสวยงามมากนี่เป็นแบบราชการ นี่คือห้ามิติเล่มที่สองคือหกร้อยคำถาม ซึ่ง บรรยายมา สี่ร้อยห้าร้อย ครั้งเนี่ย ผู้ถาม ก็ถามมากมายเก็บคำถามไว้มารวบรวมเป็นเล่ม เช่นถามว่าสันทนาการกับนันทนาการใช้คำไหนกันแน่ อะไรลักษณะอย่างเนี้ย เป็นคำถามที่ไปพบในภาคสนาม ก็เอามารวบรวมไว้ได้หกร้อยคำถาม ต่อไป รวมทีเด็ดเกร็ดการพูด เล่มนี้ ก็เป็นการแสดงการพูด แสดงถึง การเตรียมให้พร้อมซ้อมให้ดีท่าทีให้สง่า ไปจนถึงสุดท้าย ยิ้มแย้มแจ่มใส บุคลิกภาพของการพูด เล่มนี้นึกถึงภาพวิทยากร อาจารย์ทองสุข เป็นวิทยากรบรรยายอยู่บนเวที สามชั่วโมงบ้างหกชั่วโมงบ้าง ใช้มืออย่างไร เวลาจะเล่าเรื่องตลกแสดงอย่างไรทำสีหน้าอย่างไร อยู่ในเรื่องอยู่ในเล่มนี้ครับเรียกว่ารวมทีเด็ดเกร็ดการพูด หรือบางคนก็จะเรียกเล่มนี้ว่าผงชูรสการพูด เล่มต่อไปครับรวมภาษิตข้อคิดคำคม อันนี้รวมบทกลอน คำคม พุทธภาษิตต่างๆ ของชาวพุทธที่ มักจะอ่านผิดก็เขียนคำอ่านให้ถูกด้วย แล้วยังรวมไปถึง หลังสิบล้อสมัยก่อนที่มีวรรณกรรมเช่น หยาดเหงื่อทุกหยดเพื่ออนาคตของน้องเมียอย่างเนี้ย วรรณกรรมท้ายสิบล้อซึ่ง ทำให้เกิดอารมณ์ขันได้ก็รวบรวมไว้ สุดท้าย ก็มาเพิ่มคำกลอนในงานศพ เมื่อกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เองเพิ่มเข้าไป เพราะว่าทุกวันนี้ งานฌาปนกิจศพก็ดี งานพระราชทานเพลิงศพก็ดี พิธีกรส่วนใหญ่มักจะ อ่านกลอน ในตอนเกริ่นนำหรือในตอนไว้อาลัย แทบทุกงาน พิธีกรก็เลยจำเป็นต้องมีกลอนที่หลากหลาย ไม่ใช่กลอนเดียวอยู่ทุกงาน ก็เพิ่มเข้าไปแล้วครับ รวมทั้งหมดหนังสือเล่มนี้จะมีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหน้า เล่มสุดท้ายคือรวมมุกประยุกต์ใช้ อันนี้ เหมาะสำหรับการนำมุกต่างๆไปกล่าวแทรก ในการ ประชุมทางกึ่งทางการ ที่ซีเรียสเอาเรื่องขำๆไปแทรกบ้าง หรือว่า ในการบรรยาย มีมุกประกอบ มุกไม่ใช่มุกล้วนๆนะครับ เป็นการกล่าวเนื้อหาก่อน แล้วค่อยโยงเนื้อหานั้นไปหาตัวอย่างที่เป็นมุก เป็นบุคลาธิฐาน รวมแล้วก็ประมาณ สามร้อยมุกนับจาก ที่เคยใช้มาแล้วว่าอะไรบ้างที่เรียกเสียงหัวเราะได้ ประมาณสามร้อยมุกครับ ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็เป็นชุดห้าเล่ม รายละเอียดท้าย ของวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ